เอาล่ะนะครับทุกท่านก็ขอกราบสวัสดีด้วยนะฮะวันนี้เราก็อยู่กับรายการ yamato Studio อีกเช่นเคยวันนี้เราก็จะมาเล่นเป็น เป็นทั้งครูและเพื่อนภาคต่อเนาะ
รู้สึกว่าเซลล์เท่ากัน
โอเค ดูสิ มาแล้วเหรอเยี่ยมเลยฉันกำลัง
ได้เวลาฮีโร่
ศึกษางานออกแบบระหว่างที่กำลังรอนายอยู่เลยไม่นึกเลยว่านายจะรอฉันอยู่จริงๆแฮะ การแก้ไขงานออกแบบเป็นไปได้สวยไหม
นี่พี่ดีพี่บอกนะอัพพี่พี่พี่นี่
พูดแบบนั้นมันออกจะห่างเหินไปหน่อยไหม หลังแยกจากกันที่สตาร์เกเซอร์
อัพเนี่ย อ๋อ
คราวก่อนนายกับ
เป็นเขาเรียกอะไรนะ
วิงชู
เป็นนัก
ก็คือเพื่อนของฉันแล้วนะ
นักวิจัย
แล้วฉันจะไปโดยไม่บอกไม่กล่าวได้ยังไงกันล่ะ พูดตามตรงนะตอนแรกฉันก็กังวลว่าถ้า
ทำไมทำไมจะยังได้
สร้าง Starscript ของร้อยปีก่อนขึ้นมาตอนนี้มันจะไร้ความหมายหรือเปล่าแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าฉันจะคิดมากไปงานออกแบบของอาจารย์ ลีอะไรลีเยน ต้องอยู่เหนือกาลเวลาอยู่แล้วต่อให้เป็นหนึ่งร้อยปีให้หลังมันก็ยังล้ำหน้าเหนือใครอาจารย์ของฉันเก่งมากจริงๆ
สวัสดีครับพี่ รถเทปเลย
ดูจากอะไรเหรอ ดูเป็นไปไม่ค่อยได้เลย
เอาได้ครับได้
อาจารย์สุดยอดมากจริงๆอ่ะดูจากอะไรเนี่ยแหละ
อย่างอย่างนี้อย่างนี้โอเคมาก
ฉันอ่านไม่เข้าใจเลยสักนิด มันคนละอย่างกับการออกแบบ
เอ๊ะ
Starscript ในยุคนี้เลยล่ะ ไม่เข้าใจแต่ยังสร้างเนี่ยนะ ฉันเป็นห่วงจะว่านายจะทำมันสำเร็จได้ไหม
มันไม่ใช่โปร
ขอบคุณสำหรับความเป็นห่วงแต่ฉันจะยอมแพ้ง่ายๆไม่ได้หรอก อย่างที่เขาว่ากันว่าการลงมือปฏิบัติจะทำให้รู้แจ้งดังนั้นช่วงที่ฉันศึกษาต้นฉบับก็คือช่วงเวลาที่ศิษย์ไม่เอาไหนคนนี้ได้พูดคุยกับอาจารย์และได้ อะไรขยับเข้าไปใกล้ความคิดของอาจารย์มากขึ้นทีละนิด โอ้ทีละขั้นทีละขั้นไม่ใช่ทีละนิดนะ แป๊บคัดจมูกไหมไม่รู้
ได้ยินพี่เดี๋ยวผม
แม่งแอร์แม่งแปลกๆเซโร่เพราะนายอุตส่าห์มาที่นี่แท้ๆฉันเลยมีแรงฮึด มากขึ้น ถ้ายังไงคราวหน้าก็ช่วยเฝ้าและผลักดันฉันอีกนะ
ได้
อ่าพอได้อ่านต้นฉบับแบบนี้แล้ว
ได้เลย ผมไม่มีไม้ดิไม่มีไม้
ก็รู้สึกเหมือนว่าอาจารย์กลับมามีชีวิตอีกครั้ง แล้วกำลัง
เดือนหน้าเดือนหน้าแล้วกันผมเก็บตังค์เก็บตังค์ซื้อซื้อซื้อ
ยืนชี้แนะผลงาน อยู่ข้างหลังฉันเลยฮะ ความทรงจำอันอบอุ่นที่เลือนหายไปพวกนั้นตอนนี้ได้ย้อนกลับมาหมดแล้วล่ะ
เดือนนี้ผมเติมเกมหมดละ เออที่ผมเอาตังค์
อาจารย์
ซื้อซื้อหูฟังผมไม่เติมเกมเลยวะ
อะไร หยาน
ไม่น่า ปิด
อะไรลิหยาน ลิเยนเหรอ ขอเวลาให้ผมอีกหน่อยนะรู้สึก
ใช่พี่
เหนื่อยเหมือนสอนเด็กทำการบ้านเลยแฮะ
ผมได้ตังค์ ตังค์ที่เติม skin ไปไปซื้อหูฟัง
ไม่มีใครอยู่ข้างหลังพวกเราสักหน่อย ถ้าสร้าง Stargift สำเร็จเมื่อไหร่นายก็จะรู้เองว่าทุกอย่างมันคุ้มค่าและเพื่อเป็นที่ระลึก
ไอ้ไงใช่ปะ
ให้กับความพยายามของพวกเราฉันจะสลักชื่อว่าอาจารย์ลี่หยานกับ อะไร เชง
อืม
เฉิง จีแล้วก็ซีโร่ไว้บนตัวเรือด้วย
พี่เห็นไปอีกแล้ว ทุกครั้งที่เริ่มเกม
อ่ะ นี่คือ อะไร Immortal Delight ที่ฉันเคยรับปากว่าจะมอบให้นาย ดื่มวันละนิดพิชิตความเหนื่อยล้า ยึดขี้น้ำวะ
ว่าเจนเราอยู่พี่เลย
เอ้า น้ำหมดแล้วเหรอ หมดแล้วเอ้าทำไมภาคต่อมีแค่เนี้ยมึง
แล้วเขาว่าอยู่เองน่าจะสแกนก่อน ดูดิเขาเขามือ้กุมอกด้วยตัวเขาเรามือกุมอก
ไอ quest มีแค่เนี้ยเหรอ อะไรหมั่นไส้เอาทุบหุ่นแม่ง
ตามสเต็ป
ประชด
แพง
มาทำอะไรกันต่อดี อ่า
เอ้ย
ผมไม่ใช่อันนี้อันนี้วอลเลอร์พาร์ททำครบแล้ววอลเลอร์พาร์ทเกมนี้ทำครบเร็วมากเลยเนาะว่าไหม
นี่ มันมันมีนะพี่มันมีนะมันมีนะ